สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ร้านช่างโชคอีกเหมือนเคยนะครับ คันนี้ที่ซื้อมาใหม่พร้อมรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวพร้อมเทรลเลอร์ เอามาเปลี่ยนคลัตช์ครับเปลี่ยนคลัตช์แล้วก็ ชุดเบรกนะครับชุดแป้นเบรกครับ ช่างบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมดูก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้ลมดันตลอดครับเบรกค้าง ช่างเลยถอดมาซ่อมดูก่อนครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ยังไงก็ ช่างบอกค่อยเปลี่ยนใหม่ ลองวิชาก่อนครับ แต่ถ้าลมรั่วนี่แกซ่อมได้นะครับ อันนี้ลมดันตลอดแกเลยลองดูครับ พร้อมประกอบครับกนุยเสริมนู่ โอ้ โอ้ยนี่เปียกตูดเลยครับท่านผู้ชม คลัตช์ก็ยังไม่ได้ลองเนาะไม่มีเบรก
ไม่มีเบรก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันนะครับ ให้ช่างประกอบเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ นี่ครับภายใน ตัวแป้นเหยียบครับมีแค่นี้แหละครับ แต่ระบบผมก็ไม่รู้นะครับ ช่างเขารู้ <laughs> ชุดนี้ประกอบเสร็จแล้วครับ ช่างทดลองละเมื่อกี้ นะเปลี่ยนโอลิงแล้วครับ โยนทิ้งแล้ว อ่ะได้ชิ้นที่สองแล้วครับช่างลองกดดูแล้ว ช่างเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ครับ
เราเปลี่ยนเฉพาะที่เรามีครับอันไหนไม่มีเราก็ไม่เปลี่ยน
ตัวเล็กอืม ตัวไหนไม่มีก็ไม่เปลี่ยนครับช่างบอก อืม
อีกคนถอดครับอีกคนใส่
<laughs> นะใกล้เสร็จแล้ว ลูกน้องถอดครับลูกพี่ประกอบ แบตเตอรี่ต่ำแล้ว
เช็คไงนะใครจะอุดให้เรา
อืมอุดยังไงอุดเงี้ย
อุดดูว่ามันจะมีลมรั่วไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
อืม อืมมองเห็น ใส่นั่น แล้วเดี๋ยวเดินหาน็อต
เยอะ
น็อตสายไปกับสายลม
ติดตั้งแล้วครับ
ใส่น็อตไปกับสายลมแล้ว
พร้อมยังพร้อมลองยัง
ยังน็อตหายว่ะ
นอน <laughs> โอ้ติดตั้งเรียบร้อย
น็อตไอ้เบอร์สิบสี่
คลาสด้วยนะครับ เปลี่ยนคลาสด้วย เปลี่ยนแผ่นคลาส จะได้ลองแล้วครับว่าจะหายไหม ยกหางอะไรตรงไหนรู้ยัง
ไม่รู้
สวิตช์อะไร
ไม่รู้
ผมก็ยัง
ไม่ยก
ยังไม่ได้ขับสักสักรอบเลยผมอ่ะ
เอาขนาดเจ้าของไม่รู้เลยช่างจะรู้ไหมล่ะเนาะ
เออ รถเกี่ยวก็ยังไม่ได้ขับ <laughs> เดี๋ยวจะขับวันนี้เลยขึ้นเทรลเลอร์เลย
โอ้ย ขับเป็นหรือเปล่า
มัวมัวเหมือนกันแหละ <laughs> โอ้ โอ้ แรง โอ้บิ๊กไบค์ครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวอย่างฮอ โอ้มีระเบิดปลาอีก นะเดี๋ยวให้ช่างขันน็อตก่อน
ได้แล้ว
ใกล้แล้ว อ่าลองแล้วครับ ช่างโชคขึ้นขับเองครับ ขับเองลองเอง โอ้นิ่มนิ่มนิ่ม เสียงก็นิ่ม ราดก็นิ่ม เดี๋ยวค่อยดูเบรกครับ เบรกโอเคไหมเอ้ย จบไฟฟ้านะครับ เยอะ เจนหน้าคลั่งวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นายตะโบกรถหน่อย เอาเลยเลยเลย นี่เขาเรียกชิดครับชิด เอาครับคิวต่อไปมาแล้วครับ โอ้คิวต่อไปมาแล้ว ป่าส้วมครับ ท่านสุขาครับอ่ามาตัดกระบะครับ อ่าเดี๋ยวติดตามกันครับ รถป่าส้วมครับ อ่ะ มันติดไหม ฮะ มันร้อนไม่มีแอร์อ่าเดี๋ยวค่อยทำแอร์ด้วยนะ เพราะมันยังเหม็นๆอยู่
ไม่เปิดเพลง นะ
มันติดไหมขึ้นไม่แรงดูไหม อาจจะให้ช่างวิ่งดูก่อนครับ
บนอ่ะเนาะ
อ่าเป็นไงช่างรั่วไหม ติดไหมค้างไหม ช่างกำลังเช็คอยู่ครับ
ไปย้ายดูก่อน
เอาไปย้ายก่อนเนาะ ให้จะได้ย้ายก่อนวันนี้
น่าจะได้ใหม่
โอเคครับแต่ไอไอรั่วหายแล้วเลยเนาะ
ไอ้รั่ว ไอ้รั่วนั่นแหละน่าจะได้น่าจะได้หม้อไอ้ชุดเบรกใหม่
เป็นเหยียบ อ๋อ ยังไม่รู้ว่าหายหรือไม่หาย
ยังไม่เช็คหน่อยไปก่อนพอยังเปลี่ยนพอยังเปลี่ยนก็ยังปล่อยครั้งครั้งเงี้ยปัด
ฮะ เออ ใช่คลาสอ่ะ
เดี๋ยวไปย้ายไปล้างรถก่อน
ฮะ ช่างบอกเอาไปย้ายก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเนาะ กับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม